สวัสดีครับ จากการนำเสนอนิยายเรื่องเมืองผีดิบมาจนจบ ต่อจากนี้ก็มาถึงเมืองเทวดาซึ่ง มีนักการเมืองผู้หนึ่งได้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาสังคมเมืองผีดิบ ให้เป็นเมืองเทวดา คือทำให้ผู้คนระดับล่างได้มีรายได้และมีความสุขมากขึ้น ส่วนจะแก้อย่างไรประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ก็ลองรับฟังกันดูนะครับและตอนนี้เป็นตอนที่19ซึ่งมีชื่อตอนว่า ฤทธิเดชของพระหลวงตา จากตอนที่แล้วขอย้อนกลับมาที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอทิวสนอีกครั้ง ขณะที่บนท้องฟ้าเมื่อทุกคนแหงนมองขึ้นไป บริวารค้างคาวซึ่งมีมากกว่าที่คาดกันไว้ตอนแรก กลายเป็นว่ามีประมาณ30ตัว ยังบินจวัดเฉวียนบดบังแสงจันทร์คืนค่ำขึ้นสี่ค่ำ เสียงดังผุบผุบพับพับอยู่ในอากาศไม่ขาดสายพร้อมกับมีเสียงร้อง แควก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 ตลอดเวลา ทว่าไม่ดังแบบชวนสยองพองขนหัวเหมือนคราวแรก เพราะแสงบุญแสงธรรมที่เปล่งประกายออกจากร่างที่ห่มจีวรสีกลัก ของหลวงตาแต้มเหมือนทำให้พวกมันอ่อนแรง หมดสิ้นความคึกคัก แม้ว่าจะยังมีการเคลื่อนไหวเป็นเงาวูบวาบให้เห็น แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการบินเพื่อรอดูท่าทีของผู้เป็นหัวหน้า ว่าจะเอาชนะพระหลวงตาแก่ๆได้หรือไม่ จึงบินอยู่ขอบรัศมี ที่ห่างจากกลุ่มคนที่มายืนรวมตัวกันห่างไปประมาณ10 เมตร ทั้งไม่กล้าบินเหนือศีรษะของผู้คนเหมือนตอนแรก ส่วนอดีตสวป.วิเวก หลังจากยืนยืดขึ้นได้เต็มตัว ก็ส่งสายตาอันแข็งกร้าวไปที่หลวงตาแต้ม อย่างอาฆาตมาตร้าย และพูดออกมา ทว่าเสียงสำเนียงภาษากลับ ไม่เหมือนคน แต่เหมือนเสียงสัตว์ เสียงสัตว์ร้ายยุคโบราณจูราสสิก หรือเสียงปีศาจจากโลกดึกดำบรรพ์ที่ไม่มีใครฟังออก แควแควควักควักควักเบาแกว่งแกววี่กวางควักกวากวางแควกกวากกว้าง ขณะที่หลวงตาแต้มฟังออก จึงหัวเราะออกมา <laughs> เพราะจอมปีศาจพูดว่าแกแน่มากนักเหรอ เจ้าแรงแก่ ที่บังอาจมาขวางทางของข้า ท่านจึงตอบจอมผีดิบไปว่า ไม่ได้บังอาจมาทำให้ขัดใจหรอกโยม แต่โยมพาพวกพ้องมาฆ่าคนเล่นเป็นร้อยร้อยคนอย่างนี้มันบาปมากนะโยมโยมหมดสภาพการเป็นมนุษย์แล้ว ก็น่าจะไปผุดเกิดในภพใหม่เสียดีกว่า เอาละเอาไหมล่ะ อาตมาจะช่วยโยมพ้นทุกข์ แล้วหลวงตาแต้มก็ประนมมือ และทำท่าบริกรรมคาถาหรือพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในสมัยพุทธกาลพระสงฆ์สาวกเช่นพระโมคคัลลานะ เคยนำมาใช้ในความจำเป็นเพื่อกู้วิกฤตการณ์หรือเหตุร้าย แต่ไม่ใช่เอามาปลุกเสกวัตถุมงคล ให้คนเช่าไปบูชาจนกลายเป็นทำให้ผู้คนประมาท และติดยึดอยู่กับเปลือกกระพี้ของศาสนาจนเข้าไม่ถึงแก่นธรรม อันจะทำให้ทุกคนพ้นทุกข์ เช่นบางประเทศที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ กูควายควัก ควายควายก้อยกูกูกวางกุ้ยขวงกูกุยแคว อดีตสวป.ที่กลายไปเป็นปีศาจเพราะสร้างกรรมชั่ว ดูดเลือดคนและรีดนาทาเรน หาประโยชน์ส่วนตนจากผู้คนในสังคมไว้มากไว้มากต่อมา แต่คนที่ฟังแล้วเข้าใจว่า กูไม่อยากให้ช่วยโว้ย กูอยู่อย่างนี้ของกูดีแล้ว มีหลวงตาแต้มองค์เดียว จึงไม่ทันที่หลวงตาแต้มจะไล่มนต์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณอดีตสวป.ให้ออกจากเรือนร่างที่กลายสภาพเป็นปีศาจดูดเลือด ปีศาจสวป.ก็พลันกลายร่างเป็นค้างคาวอีกหน แล้วทวลาวูบขึ้นฟ้าบินลับหายไป พร้อมๆกับบริวารค้างคาวทั้งหมดก็หายไปด้วย ทำให้ประชาชนนับร้อยที่ยังยืนรวมตัวกันอยู่ในสนามหญ้าหน้าที่ว่าการอำเภอ พากันส่งเสียงร้องใจโยพากันใจโยโห่ร้อง ทว่าแทนที่พันตำรวจตรีมหิตฤทธิเดชอิทธิเดชและปลัดทัพ จะยอมก้มลงกราบขอบพระคุณหลวงตาแต้ม หรือนึกเห็นดีเห็นงามเช่นชาวบ้าน ที่ต่างแสดงความเคารพศรัทธาต่อหลวงตาแต้มอย่างสุดซึ้ง ที่พากันก้มกราบบ้างประนมมือไหว้ขอบพระคุณหลวงตาแต้ม ที่มาช่วยพวกตนไว้ให้พ้นจากไฟค้างคาวผีและผีดิบในคืนนี้ พร้อมทั้งกล่าวปฏิญาณตนว่าพรุ่งนี้จะไปรับศีลขอพรจากหลวงตา และจะประพฤติตัวใหม่โดยการถือศีลกินเจ ทั้งสองฝ่าย ที่ยังมีมานะและมิจฉาทิฏฐิ คือฝ่ายสถานีตำรวจและฝ่ายที่ว่าการอำเภอ ที่ต่างพากันแสดงอาการว่าไม่พอใจ โดยพันตำรวจตรีมหิตตะโกนสั่งพวกตำรวจลูกน้องที่เหลือว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนทั้งสิ้นช่วยกันสำรวจตรวจนับจำนวนพวกเราที่ตายดูสิ ได้ครับขอเวลาสำรวจสัก20 นาทีครับ เพราะกลางคืนนับยาก ร้อยตำรวจเอกเทียนชัยพูด ได้ฉันให้เวลา20 นาที พันตำรวจตรีมหิตอนุญาต พวกตำรวจที่เหลือจึงต่าง หาไฟสปอตไลท์และไฟฉายมาส่ง ไปทั่วบริเวณทั้งบริเวณโรงพักและบริเวณรอบๆที่ว่าการอำเภอ ตำรวจเราตายไป23ศพ เป็นพลตำรวจ19เป็น10ตำรวจ2เป็นจ่าอีก2ส่วนชาวบ้านที่มาพลอยตายยังไม่ได้นับครับผม ร้อยตำรวจเอกเทียนชัยรายงาน หลังจากใช้เวลาในการสำรวจตรวจนับอยู่ราว20 นาที ขอรายชื่อ10ตำรวจกับจ่าที่ตายส่วนพลตำรวจยังไม่ต้องเอารายชื่อ และชาวบ้านก็ไม่ต้อง ให้ฝ่ายอำเภอสำรวจเอง พันตำรวจตรีมหิตสั่งด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ได้ครับได้แล้วครับผม มี10ตำรวจตรีจอดจุดจบ กับ10ตำรวจโททวีปทางตัน ส่วนจ่า10ตำรวจมีจ่าสุดสายป่านกับจ่าลบลาลับครับ เฮ้ยทำไมชื่อของแต่ละคนจึงบอกเหตุทั้งนั้นล่ะ พันตำรวจตรีมหิตสะดุ้งฉุกคิดคิ้วขมวด บอกเหตุยังไงครับร้อยตำรวจเอกเทียงใจยังทำสีหน้างงๆว่าไม่เข้าใจเพราะอ่อนภาษาไทยแต่เก่งคณิตศาสตร์ ก็จอดจุดจบงี้ ทวีปทางตันเงี้ย สุดสายป่านงี้แล้วก็ยังมีลบลาลับอีก ชื่อแบบนี้มันบอกเหตุว่าจะต้องตายทั้งนั้นนี่ แต่ผมว่า เป็นเหตุบังเอิญมากกว่ามั้งครับ ร้อยตำรวจเอกเทียนชัยไม่อยากคิดอะไรให้เปลืองสมอง ก็ดีแต่ว่าศพตำรวจทั้ง23ศพ แล้วโน่นยังทหารอสของฝ่ายอำเภอ และชาวบ้านอีกรวมแล้วอีกเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะเกิน40ศพ เราควรจะขนไปไว้ที่วัดก่อนพรุ่งนี้ค่อยจัดการเอาไปไว้ในถ้ำทว่าหลวงตาแต้มซึ่งเดินมาเงียบๆและมายืนฟังอยู่ไม่ห่างนักเอ่ยขัดขึ้นอย่างดูตันว่า โยมจะรีบเอาศพทั้งตำรวจทหารและชาวบ้านไปกักขังไว้ให้เกิดเป็นจำนวนผีดิบเพิ่มขึ้นทำไมอีกแล้ว ก็ไหนว่าในถ้ำแต่ละถ้ำแน่นจนไม่มีที่เก็บ จนพวกโยมคิดจะเอาไปปล่อยใน3จังหวัดชายแดนใต้ อาตมาว่าพวกโยมน่าจะหาพระดีๆมาสวดปลดปล่อยวิญญาณพวกเขาไปเสียเถิด จริงด้วยท่านสารวัตรใหญ่ผมว่าพวกเราควรเชื่อที่หลวงตาแต้มพูด และคืนนี้พวกเราควรกราบขอบพระคุณหลวงตา หลวงตามาช่วยแก้วิกฤตของพวกเราไว้ไม่งั้นพวกเราอาจจะตายหมดหรือตายกันมากกว่านี้ นายจำเริญถนอมชาติสรรพากรอำเภอพูด นั่นสิคืนนี้ถ้าพวกเราไม่ได้หลวงตาแต้มมาช่วยไว้ คงจะแย่แน่ๆดูสิ ที่อำเภอทหารอสตายไป10 นาย ชาวบ้านอีก21นี่ทำไม่ได้หลวงตาแต้มมาช่วยคงจะตายกันเป็นร้อย นายสิริรักการไผเจ้าพนักงานที่ดินอำเภอพูดบ้าง ซึ่งทำให้ไม่เฉพาะแต่สมาชิกสมาคมระดับล่างๆคณะกรรมการบริหารสมาคมผีดิบ ก็เกิดการเปลี่ยนใจ และขณะนั้นมีสมาชิกทั้งระดับล่างและบนหลายคน ที่ไปกราบขอบพระคุณหลวงตาแต้ม พวกคุณเลอะเลือนกันไปหมดแล้วหรือไง สมาคมชีวิตอมตะของเราไม่นับถือพระพวกนี้ จำไม่ได้แล้วหรือว่า หลวงตาแต้มพระพงเผาพระโพธิวงศ์พระอะไรต่อมิอะไร เคยทำให้หงพรายของพวกเราสูญสลายไปตอนเผาศพหลวงพ่อจันทาที่วัดภูเขา จนศูนย์หนึ่งต้องมาสร้างหงพรายขึ้นใหม่ พันตำรวจโทมหิตแย้งเลยว่า อย่าลืมเถอะว่าหงพรายคือทหารกล้าที่เป็นสุดยอดแห่งความอมตะของเรา ใครฆ่าใครทำร้ายไม่ตาย ถ้าพวกเราขาดพวกเขาไม่มีหงพรายไว้ใช้พวกเราก็ไม่มีอำนาจใดๆที่จะไปต่อสู้ต่อรองกับฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับเรา แต่คืนนี้ถ้าไม่ได้หลวงตาแต้มมาช่วยพวกเราทุกคนไม่รอด ท่านรองไม่เห็นหรือว่าตอนนี้พวกหงพรายฝ่ายเราพอไม่มีฝ่ายตรงข้ามจะให้กัดกินหรือดูดเลือดมันก็หันมากัดกินดูดเลือดพวกเรากันเอง นายจำเริญถนอมชาติพูด นั่นเป็นประเด็นที่พวกเราเองไม่ใช่หรือ ที่ทำให้เกิดความผิดพลาด และพวกเราต้องแก้ไขโทษ จะโทษใครไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่าพอพวกอื่นมาแก้ได้แล้วเราก็แปรพักไปยกย่องนับถือ คุณเองก็เป็นผู้หนึ่งที่ทำให้เกิดการผิดพลาด เพราะถ้าคุณกับคุณบุญล้อมไม่ทำให้พวกไตให้พวกหงพรายหลุดออกมาจากถ้ำเหตุร้ายแบบคืนนี้ก็ไม่เกิด พันตำรวจตรีมหิตพูดพร้อมตำหนิ และรู้สึกไม่พอใจที่สมาชิกระดับบริหารของสมาคมชีวิตอมตะ ไปศรัทธาเห็นดีเห็นงามในการมาช่วยแก้ปัญหาของหลวงตาแต้ม ขณะที่นายบุญล้อมผู้ทำผิดอีกคนหนึ่งเงียบไม่ออกความเห็นใดๆท่านร้องมาโทษผมกับคุณบุญล้อมสองคนได้ไง เอาละ ถึงแม้ว่าคืนนี้จะมีพวกผีดิบที่ผมกับคุณบุญล้อมล็อกประตูขังไว้ไม่ทัน ออกจากถ้ำมาเที่ยวกัดและดูดเลือดคนในตลาด แต่ผมขอถามหน่อยว่าที่บนท้องฟ้าเมื่อตะกี้ที่กลายเป็นค้างคาวบินอยู่ท่านสังเกตไหมว่ามีจำนวนเท่าไหร่มันไม่ใช่แค่50-60 ตัว นี่เกิดจากอะไร ผมยอมรับว่าคาดกะจำนวนผิด คือไม่รู้ว่าท่านกับบริวารไปกัดและดูดเลือดคนไว้เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า เราไม่สามารถกักขังท่านและบริวารไว้ได้ เพราะท่านเป็นอภิมหาอมตะนิรันดร์กาล ท่านสามารถสลายร่างเป็นควัน ท่านสามารถออกมาจากที่เก็บได้โดยไม่มีสิ่งใดมาปิดกั้น แต่ในกรณีของคุณจำเริญ คุณจำเริญกับคุณบุญล้อมทำให้พวกโหงพรายหลุดออกมาได้ ไม่งั้นปัญหาอย่างเมื่อตะกี้ก็ไม่เกิด ที่เกิดขึ้นเพราะคุณสองคนบกพร่อง คุณทั้งสองคนจะต้องร่วมกันรับผิดชอบ แต่ผมว่าพวกผีดิบที่ผมกับคุณจำเริญเผลอเรอ ทำให้หลุดจากที่คุมขัง ไม่ร้ายเท่ากับพวกค้างคาวผี เพราะพวกที่ผมทำพลาดเสร็จแล้วยังไงยังไงพวกมันก็ต้องกลับไปหาที่นอนในถ้ำ เพราะพวกมันต้องหาที่หลบแดดหลบแสงสว่าง พรุ่งนี้พอพวกเขากลับเข้าไปหลับนอนในถ้ำผมกับคุณบุญล้อมก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการ พาเข้าไปขังไว้ไม่ได้แต่พวกผีดิบค้างคาวซึ่งไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าใดแน่จะต้องออกไปฆ่าคนทุกคืนคืนละกี่คนแล้วผีดิบพวกนี้ใครก็ไม่สามารถจะกักขังไว้ได้ นายจำเริญเม้มปากก่อนพูดต่อ แต่พวกอภิมหาผีดิบค้างคาวผีซึ่งไม่รู้ว่ามียอดจำนวนเท่าไหร่ จะต้องออกไปฆ่าคนบริสุทธิ์ทุกๆคืนคืนละไม่ต่ำกว่า9 คน 10 คน หรือคืนนี้ หรือคืนละกี่คนยังไม่แน่ ผีดิบพวกนี้ใครก็ไม่สามารถจะกักขังได้ ผมอยากทราบว่าความผิดตรงนี้ใครจะรับผิดชอบครับ อ๋อเดี๋ยวนี้คุณถึงกับเรียกสมาชิกอมตะของเราว่าผีดิบแล้วหรือ ที่คุณไปเรียกว่าผีดิบนั่นนะมีท่านสวปเจ้านายของผมอยู่ด้วยนะ นี่มันยิ่งชัดเจนว่าคุณกำลังแปรพัก แล้วกฎของสมาชิก กฎของสมาคมชีวิตอมตะ ที่ว่าด้วยสมาชิกที่แปรพักมีโทษสถานใดคุณก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ พันตำรวจตรีมหิตชี้หน้านายจำเริญ นายจำเริญหยุดกลืนน้ำลายขณะที่สายตามองกวาดไปที่สมาชิกและคณะกรรมการบริหารคนอื่นๆที่ยืนอยู่ ซึ่งมีทั้งฝ่ายข้าราชการตำรวจและฝ่ายข้าราชการอำเภอแล้วพูดว่า ขอโทษผมไม่ได้มีเจตนา คือชาวบ้านเขาเรียกกันอย่างนี้ และความจริงคนที่ตายไปแล้วลุกขึ้นมาเที่ยวดูดเลือดคนถ้าไม่ให้เรียกว่าผีดิบจะให้เรียกว่าอะไรครับ ยิ่งชัดเจน คุณดูหมิ่นสมาชิกอมตะ ของเรา แสดงว่าคุณแปรพักไปเข้ากับฝ่ายตรงข้าม พันตำรวจตรีมหิตพูดย้ำและหันไปจะสั่งให้ลูกน้องที่เป็นตำรวจเข้าควบคุมตัวนายจำเริญไว้ หมวดเทียนชัยดาบสานิตจ่าจำจัดการ แต่ปลัดทัพเข้ามาสะกิด พันตำรวจตรีมหิตและกระซิบพอได้ยินกันแค่สองคนว่า อย่าเพิ่งทำอะไรรุนแรงเลยท่านรอง คุณจำเริญแค่อาจไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้พวกเราสมาชิกฝ่ายบริหารเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้ว แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่า นอกจากคุณจำเริญมีใครอีกบ้างที่กำลังคิดแปรพัก ผมว่ารอให้เราขนย้ายสมาชิกถาวรของเรา ไปไว้ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้ก่อนเถอะ จากนั้นเราค่อยมานัดประชุมเคลียร์ปัญหากัน ถ้าท่านขืนไปทำอะไรใครในหมู่สมาชิกของเราตอนนี้ผมว่าอาจทำให้พวกเราแตกแยกกันไปหมดแน่ๆไม่ใช่แค่คุณจำเริญคนเดียวหรอก ถ้าคุณปลัดว่าอย่างนั้นเอาละผมจะเชื่อคุณ แต่ต้องจับตามองพวกกรรมการบริหารสมาคมแต่ละคนไว้ให้ดี ตอนนี้ผมดูชักตะแม่งตะแม่งหลายคน โดยเฉพาะที่ไปเข้าหาหลวงตาแต้มนั่นแหละชัดเลย พันตำรวจตรีมหิตกระซิบตอบ และหมุนตัวเดินกลับขึ้นโรงพัก ขณะที่หลวงตาแต้ม ก็เดินกลับไปที่กุฏิของท่านบริเวณป่าช้าวัด โดยมีชาวบ้านร้านตลาดเดินตามไปด้วย ต่างสมัครใจที่จะไปนอนกับผีในป่าช้าดีกว่าอยู่กับผีที่มีเลือดเนื้อเดินได้ ทั้งยังไม่มีข้อที่จะรับประกันว่าพวกค้างคาวผีและผีดิบในร่างมนุษย์จะออกไล่ล่าดูดเลือดผู้คนในคืนนั้นต่ออีกหรือไม่ ส่วนพวกพระเถรเณรชีที่มาจากวัดภูเขาและวัดอื่นๆ ที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งโดนผีดิบและค้างคาวผีไปไล่ล่ามาเหมือนกันต่างถามกันว่า แล้วพวกเราล่ะ ตกลงจะไปนอนกันที่ไหนคืนนี้ จะกลับไปนอนที่วัดกันอีกไหม พระผิวปานนาถพูดทันทีว่าบรือไม่เอาฉันไม่กลับไปวัดในคืนนี้อีกโดยเด็ดขาด จะกลับไปได้ไงในเมื่อพวกเราเองที่พากันเอาทั้งผีดิบและผีสุกเข้าไปเก็บขังไว้ในวัด สมน้ำหน้าไหมล่ะฉันว่าเราไปจำวัดบนระเบียงหน้าที่ว่าการอำเภอนั่นดีกว่ายังไงยังไงเกิดพวกมันมาอีกรอบยังพอได้พึ่งคุณปลัดกับพวกทหารอสถึงจะป้องกันอะไรพวกมันไม่ได้มาก ช่วยเป็นยามให้ได้นอนหลับกันมั่งก็ยังดี พูดแล้วพลางส่งสายตาค้อนไปยังท่านพระครูอุดมรัตน์คุณากร ภายในใจนึกนินทาว่า ก็ท่านพระครูนั่นแหละที่ก่อเรื่องนี้ขึ้น ไปอาสาปลุกวิญญาณท่านสวปวิเวกขึ้นมาทำไม เสร็จแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ทำให้เดือดร้อนวุ่นวายกันไปหมด สงสัยว่าเราจะต้องสึกแล้วไปบวชใหม่คราวนี้หาอาจารย์ดีๆที่ฉันเจฉันมังสวิรัติแล้วก็ปฏิบัติเคร่งครัด ฉันมื้อเดียวตลอดไปเลย ขอตัดภาพมาที่ตลาดอำเภอปะโตะในตอนเช้าตรู่ ขณะที่อดีตปลัดบุญยฤทธิ์แสงเพชรและจีราพัฒน์แสงเพชร ผัวหนุ่มเมียสาวซึ่งแต่งกายอยู่ในชุดชาวบ้าน มาที่ตลาดอำเภอเพื่อหาจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของซื้อผักและผลไม้รวมทั้งสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเอาไปใช้โดยมีคุณนิโรธนิรามัยหนุ่มใหญ่ชาวไร่แต่งกายเรียบง่ายสวมเสื้อหม้อห้อมนุ่งกางเกงชาวประมง สวมรองเท้าทำด้วยยางรถยนต์ซึ่งอาศัยรถของอดีตปลัดอำเภอและรับอาสาเป็นไกด์นำสองหนุ่มสาวมาเที่ยวดูสถานที่โน่นนี่ไปด้วยในตัว กำลังพากันเดินชมตลาดซึ่งเป็นตลาดเล็กๆมีคนไม่มากนัก เพราะพื้นที่ในอำเภอส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นหุบเขาและป่าดิบชื้น เป็นป่าไม้ต้นน้ำและลำธารมีที่ราบน้อย ความเจริญทางวัตถุต่างๆจึงยังเข้ามาน้อย การออกมาตลาดของสองสามีภรรยาในวันนี้ อ่อนและชัดไม่ได้มาด้วย ทำให้เด็กชายจอมภพแสงเพชรก็ไม่ยอมออกมาด้วยเช่นกัน กับความที่อดีตนายอำเภอเกียรติศักดิ์ยังไม่เคยมีหลานตัวเล็กๆอายุ 4-5 ขวบที่น่ารักและช่างพูดทำให้ท่านรักเด็กชายจอมภพดังหัวแก้วหัวแหวน คุณเกียรติศักดิ์อาบน้ำทาแป้งให้เด็กน้อย คอยหาโน่นนี่ให้เด็กชายรับประทาน พาจูงมือเดินชมนกชมไม้และคอยเอาใจใส่ช่วยดูแลจนทำให้อ่อนกับชัดแทบจะไม่ต้องมาคอยประกบ เพื่อดูแลเด็กชายเหมือนกับวันแรกๆที่มาที่นี่ และด้วยเหตุที่ อดีตนายอำเภอ ได้เข้ามาเป็นธุระดูแลเด็กชายจอมภพทำให้เด็กชายไม่ตามพ่อกับแม่ไปเที่ยวตลาด เมื่อเด็กชายไม่ออกไปสองหนุ่มชัดกับอ่อนจึงไม่ออกไปด้วยเพราะทั้งสองคนคือพี่เลี้ยงของเด็กชายจอมภพ ขณะที่ทั้งสามหนุ่มสาวเดินผ่านร้านรวงต่างๆ หนุ่มใหญ่วัยใกล้40รู้ดีว่า สองผัวเมียหนุ่มสาวจะต้องการอะไรอีก จึงเดินนำไปที่ร้านขายหนังสือนิตยสาร และเป็นร้านจำหน่ายหนังสือพิมพ์ข่าวรายวัน หัวต่างๆทั้งหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่จากกรุงเทพและหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นชุมพร ปลัดหนุ่มเหลือบไปเห็นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น และในขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ฉบับนั้น ก็อยู่ในมือของคุณนิโรธนิรามัย คุณนิโรธอ่านพาดหัวข่าวนั้นพร้อมแสดงอาการย่นหัวคิ้วหลายครั้ง ก่อนส่งหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นให้ปลัดหนุ่มอ่าน และคุณนิโรธล้วงกระเป๋ากางเกงทำท่าควักเงิน10 บาทค่าหนังสือพิมพ์ให้เจ้าของแผงแต่จิราพัฒน์ซึ่งกำลังถือกระเป๋าเงินอยู่และกำลังมองหาของใช้ส่วนตัวได้รีบส่งธนบัตรฉบับละ20 บาทให้เจ้าของร้านหนังสือพิมพ์ไปก่อน ส่วนข่าวพาดหัวในหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นพาดหัวข่าวบรรทัดแรกว่า ผีดิบและค้างคาวผีกว่าครึ่งร้อย ถล่มที่ว่าการอำเภอทิวสนและโรงพัก ส่วนบรรทัดที่สองพาดหัวด้วยตัวเล็กรองลงมาว่า ผีดิบและค้างคาวผีเจาะคอหอยตำรวจอสและชาวบ้านตายเกลื่อน โอ้ นี่มันอะไรกันน่ะ อดีตปลัดบุญยฤทธิ์อุทาน ก่อนจะรีบอ่านเนื้อข่าวอย่างรวดเร็ว และพออ่านคร่าวๆไปครึ่งหนึ่งก็พูดขึ้นกับภรรยาและเพื่อนหนุ่มใหญ่ชาวไร่ว่าโอ้ย นี่มันรุนแรงกว่าตอนที่ผมอยู่ที่นั่นเสียอีกนะเนี่ย ตอนที่ผมอยู่สู้กับมันยังไม่มีค้างคาวผี นี่ค้างคาวผีมาจากไหนกัน และหันมาพูดกับภรรยาว่า แล้วพ่อผู้ใหญ่อากำนันและคนอื่นๆจะเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะเนี่ยสงสัยว่าเราจะต้องรีบกลับไปดูพ่อกับอาที่ทิวสนเสียแล้วแหละจิ ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดติดตามใน YouTube พันธ์ ชุมพร และ Facebook ไพบูลย์พันเมืองได้นะครับขอบคุณครับ